สวัสดีครับวันนี้ตากล้อง อาสาก็จะมาเปลี่ยนฟิล์มนะครับ เป็นกระบะ4ประตู ยี่ห้อแชมป์นะครับของโตโยต้า อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับผม จะมาติดยี่ห้อ Lamina นะครับผม 60-80 นะครับเพราะว่าฟิล์มเก่าก็เริ่ม ลางๆนะครับผม บรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวติดทั้งคันนะครับ มีร้าน กาช็อปนะครับผม จะมีห้องติด ฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยชมอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์ม Lamina นะครับ เราจะเลือก80กับ60นะครับ อันนี้ก็เป็น ไฮคูลนะครับผม60 80ค่า ลดความร้อนนะครับ 72% แผงรอดพา 16% นะครับ อันนี้ก็ 60% นี่60นะครับนี่60ประมาณนี้ครับ เราก็ มาเข้าห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะลอกฟิล์มนะครับผม เราเลือกฟิล์ม Lamina นะครับ แล้วก็เป็น บานหน้า 60% บานข้างบานหลังก็ 80% นะครับผม ตอนนี้ก็ เข้ามาในห้องแล้วนะครับผมเดี๋ยว คอยชมกันนะครับ บานหลังนะครับผม ที่ท่า นี่ก็เป็นบานหน้าของ โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับผม ก็ ทั้งบานหน้าบานหลังนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดฟิล์มนะครับผม ทั้งบานหลังและบานหน้านะครับ และด้านประตู หลายคนอยู่ครับ กำลังติด ฟิล์ม
เฮ้ยติดข้างในบานหลังอะ เจ๊
ได้ไหนมือเลยมันตัดอยู่ข้างล่างนะ โค้ง เฮ้ยโค้งอยู่
อันนี้ก็เป็น สีชาโคนเข้มนะครับ ARL 20เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ 60% นะครับผม ส่วนอันนี้ 80% นะครับ ของ Lamina นะครับผม ARL 054ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ติดอยู่นะครับผม
ถูกว่าปุ๋ยเนี่ย ถูกนะ เห็นต่างที่ฝั่ง
ตอนนี้ก็ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ซูมฟิล์ม มืดนะครับผมจะมองไม่เห็นด้านใน
เข้าไปนั่งเลยครับมันไม่ค่อยมืดเหมือนอยู่ข้างนอกนะ
โอ้ สบายตานะ มีช่างบอกแนะนำว่าเป็น รุ่นสบายตานะครับผม Lamina นะครับผม แล้วเข้ามาดูข้างในนะครับ ครับ นี่ก็ บานหน้า60นะครับ ด้านข้างก็80ครับผม นะครับ โอเคนะครับสว่างนะครับ ไม่มืดนะครับสบายตา Lamina นะครับผม ก็จะมีโลโก้นะครับผม สวยงามครับผม รับประกัน7 ปีนะครับผม Lamina โอเคเห็นชัดนะครับผม